สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว เวลาตอนนี้สามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ เบาแจ็คกำลังจะขับรถไปแถวสมุทรสาคร ไปฮับน้องสาว <laughs> โอ้ยไม่ใช่ ไปฮับหลานสาวนะครับ ไปรับหลานสาวที่โรงเรียนครับ โรงเรียนเลิกสี่โมงเย็นนะครับ หลานสาวเบาแจ็คอยู่ชั้นมห้าเทอมสองครับ นี่แหละก็คือเหตุผลของเบาแจ็คนะครับบ่ค่อยได้ออกทริปทางไกลนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเบาแจ็คคอยรับส่งหลานสาว ระยะทางไปโรงเรียนนะครับ ไปกลับ สามสิบสอง กิโลเมตร อีกแค่ปีครึ่งนะครับ จะจบมหก หลังจากนั้นก็ว่ากันอีกทีนะครับ ว่าจะเรียนต่อที่ไหนนะครับ บอกผู้ฟังบ่ได้นะครับ บ่มีใครถามเบาแจ็คสักคน <laughs> เบาแจ็คให้อู้อะครับ เลยเล่าให้ฟังบ่ได้ สำหรับบรรยากาศตอนแรงๆ สามโมง สี่โมงนี่นะครับ ก็โอเคนะครับ แดดมันบ่ฮ้อนสักเท่าใด การจราจรก็บ่ค่อยติดสักเท่าใดเหมือนกันครับ เบาแจ็คต้องยูเทิร์นเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้ก็ไฟเขียวสำหรับรถขับตรงนะครับ ก็เบาแจ็คก็คอยไฟแดงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเบาแจ็คค่อยยูเทิร์นเลี้ยวขวา มันจะได้ปลอดภัยดีนะครับ ตอนนี้เบาแจ็คก็อยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสี่ ยูเทิร์นรถแล้วก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เวลาตอนส่งไปโรงเรียนอากาศตอนเช้านี่นะ แถวนี้นะ อากาศเย็นสบายดีขนาดเลยนะ จังหวัดนครปฐมก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่น่าอยู่นะครับ สำหรับเรื่องการขับขี่รถนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่ก็ขับควรระมัดระวังเน้อ ใจสมาธิสมาธิกันให้ดีเน้อ บางทีก็ขับซอกแซกไปซอกแซกมานี่ก็ถือว่าก็ถ้าบ่าระวังตัวนี่ก็อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นก็ได้นะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนาะ เห็นถนนว่างๆแบบนี้นะ บ่ใช่นะครับ ติดไฟแดงอยู่นะครับ ข้างหลัง เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ รถมันไฟเขียวมานี่ถนนตรงนี้ก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ สำหรับบ้านที่เบาแจ็คอยู่ที่พัทยานะครับ เบาแจ็คก็ยังไปไปมามาอยู่ แต่ช่วงนี้เบาแจ็คก็จะใช้เวลาอยู่แถวนครปฐมมากกว่าที่พัทยานะครับ มาอยู่นครปฐมเริ่มจะรู้เส้นทางเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเนอะ เบาแจ็คบ่ได้มาปักหลักอยู่นครปฐมนะครับ แค่มาอยู่ชั่วคราวนะครับ ตอนนี้เบาแจ็คก็ยังอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสี่อยู่นะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับ ถ้าอยากจะขับรถเล่นนะครับ ขับช่วงตอนกลางคืนนะครับ ช่วงดึกๆหลังเที่ยงคืนนี่นะ ถนนแถวนี้นะครับ จะโล่งขับดีแล้วก็ขับเพลินเลยนะครับ เบาแจ็คช่วงกลางคืนถ้าไม่รู้จะไปไหนนะครับ จะออกมาขับรถเล่นนะครับ สายสี่สายห้า เส้นถนนบรมราชชนนีประมาณนั้นนะครับ มี plan อยู่นะครับ จะขับรถเล่นแถวนนทบุรีแล้วก็แถวปทุมธานีนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ ตอนกลางคืน เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปให้ได้นะครับ จ้องอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังจ้องนะครับ สำหรับการออกทริปครั้งหน้านะครับ เบาแจ็คอยากจะไปนะครับ คืออยากจะไปเดินเขาปีนเขา ไปจุดชมวิวบนยอดเขาประมาณนั้นนะครับ อยากจะไป adventure บ้าง อยากจะไปสัมผัสธรรมชาติธรรมชาติสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาในช่องเบาแจ็คใหม่ๆนะครับ คลิปเบาแจ็คนะครับเที่ยวทั่วไทยมีเยอะแยะนะครับสถานที่ท่องเที่ยวลองเข้าไปดูนะครับยังไงยังไงแล้วนะครับเข้าไปดูนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเบาแจ็คด้วยเนอร์ไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับช่วงนี้เบาแจ็คก็ยังบ่มีเวลาทำคลิปแบบเต็มที่นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเต้นเนอร์ครับสำหรับคลิปการเดินทางไกลนะครับด้วยมอเตอร์ไซค์เบาแจ็คก็ยังจะทำอยู่นะครับจะได้จะได้คอยอีกสักพักหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะได้จะได้นะครับ ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม เพียงเท่านี้บ่าวแจ็คก็ชื่นใจแล้วนะครับ